ครับ อยากฝากคลิปนี้ไปถึงวีรบุรุษทหารไทยผู้กล้าทุกท่านนะครับผม การที่ เรายึดหลักมนุษยธรรมกับไอ้พวกเขมร ไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่องหรอกครับมันไม่มีสัจจะมันไม่มีอารยธรรมการที่มันมาวางทุ่นระเบิด ในเขตของไทยทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่ซื่อ คำว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ม มันเหลี่ยมมาเราก็เหลี่ยมกลับ ถ้าหากว่าเจอ มันวางทุ่นระเบิดไว้ตรงไหน เราแค่ย้ายจุดไปหาฝั่งของมัน ฝังคืนให้มันดูซะบ้างให้มันแข้งขาดขาขาดซะบ้างนะครับผมอย่าไปยึดหลักคุณธรรมมากมาย กับไอ้พวก คนป่าพวกไม่มีอารยธรรม ไอ้พวกนี้เนี่ย มัน ไม่รู้เรื่องหรอกครับต่อให้เรา ใช้หลักกลยุทธ์ที่เป็นธรรมในการสู้รบกับมันมันก็ยังหาวิธีเอาเปรียบเราอยู่ดี เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทหารผู้กล้าชายแดนเขมรทุกท่านนะครับผม